ก็ไม่โหดนะ พี่ลีนะโหดกว่าอีก พี่ลีนะแค่10คนเองหนูก็แบบเห็นหลายคนแค่แบบที่แบบว่าทำไมคนนี้ไม่ติดคิดว่าคนนี้จะติดเฮ้ยทำไมแบบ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 ก็เห็นเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยทีมมีตะโกนก็คือแบบว่าดูพร้อมแบบเป็นทีมอะคือไม่ได้เต้นแล้วแบบมีออร่าว่าฉันยังเป็นคิงคิวเซอยู่นะอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้เราก็ไม่ได้หาคิงคิวเราหาทีมอะ มันก็ต้องอีกแบบหนึ่งหนูไม่ได้เป็นคนใจดีขนาดนั้น วันนั้นนะเอาจริงฮูปทำได้ดี น่าจะที่สุดเลยแบบทุกคนพูดกันว่าแบบเออฮูปวันนั้นดีมากทั้งเพลงทีม B ทีม N เลย
さよなら黒ท้องทะเลสีครามริบระยับตา แดดเผาบนกายเธอเพียงใดไหลของเธอยังคงแหวกว่ายขึ้นมา
รุ่นสามที่เพิ่งติดมีตำแหน่งตัวตายไหมหรือยังต้องซับอยู่ คือหนูก็จะพยายามหาวิธี คือถ้าน้องต้องมาคอยซับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มันก็ไม่ต่างกับตอนน้องเป็นเคนคิวใช่ไหมล่ะ หนูก็พยายามจะหาวิธีที่แบบเออยังไงดีอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้เริ่มมันทุกคนมันแค่ประกาศไปว่าใครได้ขึ้นทีม แต่ว่ามันยังไม่ได้เริ่มแบบเซตใหม่อันเนี้ยเป็นทีมเลย น้องๆก็ยังแบบไม่ได้แบบ ขึ้นมาขนาดนั้น มันก็ยังแบบอะอย่างพี่ป๊อปหรืออะไรเงี้ยก็ยังขึ้นทีม B ได้อยู่ มันจะเริ่มอีกทีจริงจังก็น่าจะช่วงนู้นเลยมั้งสิงหาหรืออะไรประมาณเนี้ย มันก็ต้องเตรียมตัวอะไรต่างๆ นานาก่อน รูป theater ข้างหน้าหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ย ตอนนี้มันก็ยังทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่แค่มีประกาศไปว่าน้องคนไหนได้ขึ้นทีม มันยังไม่ได้แบบว่าเริ่มอันตอนนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่ใน theater ของเรา แค่มีประกาศไปก่อนหน้านี้ว่าเออใครจะได้ขึ้นทีม หนูก็ทักไปคุยกับน้องๆแล้ว BT คัดหกมากหลับน้อยเวอร์ก็ไม่โหดนะ แค่ไม่รู้อะพี่ลีนะโหดกว่าอีก พี่ลีนะแค่10คนเอง <laughs> คนที่ไม่ติดทีมโทรมาหาเยอะไหมไม่มีใครทักหนูมาเว้ยมีแต่หนูทักไปก่อนทุกคนเลย <laughs> ไม่มีใครกล้าคุยกับหนู <laughs> มีแต่หนูต้องทักไปก่อน มันเป็นคนเลือกเองใช่ไหม ก็ใช่แต่ว่าทุกอันก็คือต้องเป็นแบบว่าผู้ใหญ่ก็เห็นด้วยอะไรเงี้ยก็ถึงไอ้นั่นก็หนูรู้สึกว่าน้องทีม B ที่เคยซับหนูซับทีม B ทุกคนอะทำได้ดีมากๆเลยที่เคยทำมา ใช่ก็ทำได้ดีมากๆ แต่ว่าอันนี้เราก็ไม่ได้หาคิงคิวเราหาทีมอะ <laughs> มันก็ต้องอีกแบบหนึ่งหนูก็มองเรารู้สึกว่า5คนเนี้ยเหมาะกับตอนนี้ หนูก็แบบเห็นหลายคนแค่แบบที่แบบว่าทำไมคนนี้ไม่ติดคิดว่าคนนี้จะติดเฮ้ยทำไมแบบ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 ก็เห็นเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าหนูควรบอกเหตุผลไหมเพราะว่ารู้สึกว่าหนูบอกเหตุผลน้องๆไปแล้วแหละให้น้องๆเข้าใจก็พอแล้วทุกคนก็แล้วแต่ทุกคนจะคิดได้เลย แต่ว่าหนูก็เลือกด้วยอย่างมีเหตุผลทุกอย่างแล้วก็อยากให้น้องๆขึ้นทีมเหมือนกันอะไรเงี้ยก็มีบอกน้องๆไปแล้วน้องๆทุกคนก็ โอเค ใช่หนูก็ทักถามพี่ลีนะพี่ลีนะคะพี่ลีนะรู้สึกยังไงเวลาแบบเลือกเซมบัตสึหรือว่าเลือกทีมแล้วแบบเห็นน้องๆร้องไห้กันอะไรเงี้ยหรือแบบแฟนคลับก็จะบอกทำไมคนนี้ไม่ติดทำไมคนนี้อะไรเงี้ยก็มีถามนะพี่ลีนะก็บอกมา ก็ นั่นแหละใช่หนูก็คิดว่าไม่น่าจะบอกเพราะว่ามันก็เป็นแบบสิ่งที่น้องยังต้องแก้ไขใช่ป่ะหนูก็รู้สึกว่ามันไม่ควรเป็นหนูที่เป็นคนพูดเรื่องที่น้องต้องแก้ไขให้ทุกคนฟังแต่หนูก็บอกน้องๆไปแล้วก็ทุกอย่างมีเหตุผลเสมอนะครับไม่ได้เลือกมั่วๆเพราะว่าก็อยากให้เกียรติทุกคนด้วยทั้งคนที่ติดว่าเขาก็เหมาะสมจริงๆแล้วคนที่ไม่ติดในวันที่เขาขึ้นมาติดเขาก็จะได้รู้สึกภูมิใจมากจริงๆว่าเขาพร้อมที่จะติดจริงๆไม่ใช่แค่แบบว่าติดก็ได้เพราะเอาจริงๆน้องทีม B รุ่น3ทุกคนสำหรับหนูที่เคยมาซับอะก็เก่งกันหมดเลยแต่ก็แค่แบบว่าอยากให้น้องได้ขึ้นมาติดตอนที่แบบ 100% จริงๆแบบไม่มีอะไรที่ต้องแก้มีแต่ที่ต้องเพิ่มให้มันดีขึ้นเพิ่มขึ้นไปอีกอะ หนูก็รอวันนั้นพี่ป๊อปกับน้องโยด้วยจริงๆพี่ป๊อปหนูก็แบบก็บอกพี่ป๊อปเหมือนกันแบบเสียดายพี่ป๊อปอะไรอย่างงี้แบบ แต่ว่าของพี่ป๊อปจริงๆก็มีคุยกับพี่ป๊อปแล้วของน้องโยก็เหมือนกันแต่น้องโยอะหนูเคยคุยกับน้องคือตอนแรกหนูก็อยากได้โยเหมือนกันแต่เคยคุยกับน้องถามน้องตรงๆเลยว่าอยากอยู่ทีม B หรือทีม N เพราะว่าน้องก็มีความคาวาอิเดสมีความไอดอลลูเดสใช่ไหม ก็เลยถามว่าชอบทีมไหนน้องบอกอยากอยู่ทีม N อันนั้นหนูก็เลยแบบ ให้เพราะว่าหนูก็แบบว่า priority แรกของหนูก็คืออยากให้ทุกคนได้อยู่ทีมที่ทุกคนอยากอยู่ถึงอยากได้มากๆแต่ถ้าน้องอยากอยู่ทีม N หนูก็อยากให้น้องได้อยู่ทีม N นะฮูปกับปาเอคุยกันนานเหรอเอาจริงก็ไม่ได้นานมากนะวันนั้นนะเอาจริงฮูปทำได้ดีน่าจะที่สุดเลยแบบทุกคนพูดกันว่าแบบฮูปวันนั้นดีมากทั้งเพลงทีม B ทีม N เลยปาเอก็เหมือนกันคือปาเอแบบว่าคือถ้าสมมติน้องติดแค่ทีม N อะหนูจะรู้สึกเสียดายที่ว่ายังไม่เคยเห็นน้องขึ้นทีม B เลยหมายถึงว่าแบบยังไม่เคยเห็นเลยถ้าน้องติดแล้วก็คือไม่มีสิทธิ์มาขึ้นทีม B แล้วแล้วน้องก็อยากเต้นทีม B ด้วยอะไรเงี้ยพี่เขาก็เลยเสนอควบทีมก็เลยอ่ะลงตัวจบแต่ก็คุยกันไม่ยาวนะเอาจริงคุยตอนเลือกคนซับทีมนานกว่าอีกคุณตาบอก steal ป๊อปเปอร์มาใช่คือใช่คือ steal พี่ป๊อปมาคือพี่ป๊อปอะของหนูก็จะ ไม่พูดดีกว่าแต่หนูบอกพี่ป๊อปไปแล้วถ้าพี่ป๊อปอยากเล่าก็ให้พี่ป๊อปเล่าเอง แล้วก็นั่นแหละแล้วก็คือจะบอกว่ามีอย่างหนึ่งที่แบบว่า ภูมิใจมากคือหนูอะชอบยาหยีเต้นอยู่แล้วใช่ไหมตั้งแต่แรกๆเลยแล้วแบบว่าตอนนั้นที่เลือกคนซับทีมอะหนูก็แบบเลือกยาหยีอะไรเงี้ยแบบดูอยากได้มากอะไรเงี้ยยาหยีแล้วก็เกรซประมาณนี้แต่ว่าแบบตอนนั้นอะผู้ใหญ่หรือแบบพี่ทีมงานบางคนก็จะแบบว่า ทำไมดูอยากได้สองคนนี้จังแบบว่าแบบดูไม่ได้แบบว้าวขนาดนั้น แต่ว่าครั้งเนี้ยที่แบบเลือกน้องเข้าทีมเป็นอะไรที่แบบว่าผู้ใหญ่หรือแบบทีมงานทุกคนก็แบบว่าเห็นด้วยแบบ มากๆแล้วก็รู้สึกแบบ ใช่ รู้สึกว่าเขาเก่งนะทั้งคู่เลย ก็ดีใจที่แบบว่าเฮ้ยสายตาเราไม่พลาดตอนต้นมองไม่ผิด แต่น้องก็พัฒนาขึ้นเยอะด้วย ก็แบบว่าดีใจที่ผู้ใหญ่ก็ยอมรับน้องๆเราด้วยเหมือนกัน <laughs> สายตาเฉียบขาดก็ไม่ค่อยนะ <laughs> หนูเคยไปย้อนดู มันจะเคยมีที่พวกหนูไปดูรุ่น3ออดิชั่นใช่ป่ะ แล้วเขาก็ให้ส่งรายชื่อไปให้เลือก10คนมั้งประมาณนั้น มาไม่ถึงครึ่งอะที่หนูเลือก <laughs> ทำไมถึงเลือก2เพลงนั้นในการสอบ อันดับแรกเลือกเมลอสเพราะว่าเป็นเพลงที่รุ่น3ไม่ว่าใครมาขึ้นซับเต้นผิดหมดเลย ต้องแบบมานั่งแก้ให้ทีละจุดว่าต้องเป็นอย่างนี้จังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้รู้สึกว่าไม่มีใครเต้นถูกแบบมาแล้วเต้นถูกเลย ก็เลยเลือกเพลงนี้ แล้วก็เพื่อความแฟร์กับน้องๆทีม N หนูก็เลยแบบว่าจับน้องๆที่ซับทีม B สับข้างให้หมดเลยเพราะว่ามันเต้น2ฝั่งใช่ป่ะเต้นขวาก็ไปเต้นซ้ายเต้นซ้ายก็มาเต้นขวาจะได้เหมือนเริ่มใหม่เหมือนกับทีม N ด้วยจะได้แฟร์ๆกันอะไรเงี้ยแล้วอีกเพลงหนึ่งก็คือ Cool Girl คือตอนแรกก็ลังเลเป็นคาปา Cool Girl แต่หนูรู้สึกว่าคาปามันง่าย คือมันด้วยท่ามันเยอะอะมันเซ็กซี่อยู่แล้วอะไรเงี้ยฟาดฟาดเซ็กซี่ไปนิดเดียวก็ดูโอเคแล้ว แต่ Cool Girl ท่ามันไม่เยอะมากอะไรเงี้ยมันต้องแบบใช้ inner จริงๆ แล้วแบบว่าหนูรู้สึกรุ่น3หลายๆคนแบบยังมีความเด็กอะไรเงี้ยเพลงนี้ก็จะแบบได้เห็นจริงๆว่าดูแบบ inner มันเข้าไหมแบบ ใช่ก็เลยเลือก Cool Girl เพราะว่าท่อนฟรีมันเยอะพวกท่อนอะไรเงี้ยแบบท่อนจริตจัก้านอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันต้องมี ใช่คาปารู้สึกมันแบบว่าง่ายแค่เต้นฟาดฟาดก็โอเคแล้วแต่ Cool Girl มันต้องแบบ พี่แก้วหรืออะไรเงี้ยนึกออกปะต้องมีความแบบ มันก็เลยเลือกอันนี้เพราะว่าแบบจำภาพได้ในตอนที่แบบน้องๆมาขึ้นครั้งแรกเราเต้นตะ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 แล้วแบบเหมือนเด็กอะเหมือนเต้น Diamond อะน้องๆเหมือนเต้น Diamond อยู่อะ <laughs> ตอนท่าเนี้ยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นอันที่เห็นได้ชัดสุดเลยว่าใครแบบพร้อมขึ้นทีมคือเต้นแล้วมันดูไม่เป็นเคนคิวเซแล้วอะทีมมีตะโกนก็คือแบบว่าดูพร้อมแบบเป็นทีมอะคือไม่ได้เต้นแล้วแบบมีออร่าว่าฉันยังเป็นเคนคิวเซอยู่นะอะไรเงี้ยจริงคนมีข้อสงสัยและคำถามเยอะมาก และมีการตอบคำถามของตัวเองไปแล้วเรียบร้อยด้วยความคิดของตัวเองไปแล้วเรียบร้อยหนูก็ไม่รู้ว่าหนูมาพูดช้าไปไหมเพราะว่าหนูก็ไลฟ์ช้าอยู่ <laughs> แต่ว่าก็นั่นเลยครับแค่น้องๆเข้าใจถูกหนูก็โอเคทุกคนจะเข้าใจไงก็แล้วแต่ทุกท่านเลยหนูก็อ่านคอมเมนต์แล้วหนูก็แบบหงุดหงิดนะ <laughs> หนูไม่ได้เป็นคนใจดีขนาดนั้นหนูก็ขี้หงุดหงิดอยู่หนูอ่านคอมเมนต์แล้วหนูแบบ <sighs> ช่างมัน
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย iAM48 Application.